อาจารย์นักดนตรีแก้ไปเนี่ย
อาจารย์ดนตรีดนตรีแก้ได้กว่า
ตัวละสามร้อยค่ะ จริงๆเสื้อฟรีนะคะแต่ว่าลายเซ็นสามร้อยห้าสิบ
เอาเลย
นิด
หน่อยมันรู้ว่าผู้เฒ่า
เมื่อไหร่ก็ไปก็ได้
แก่น
เอาไปเองเอาไปเองเอาไปเองใครอยากได้ที่ไปมา พร้อมเพย์พร้อมเพย์ ของใครของหนูคงคะเอาของหนูพร้อมเพย์พร้อมเพย์เหมือนกัน แม่ว่าพร้อมเพย์อันนี้พร้อมเปย์ใช่ไหม
พร้อมเพย์กับปูแหม พร้อมเพย์กับปูแหม
บ๊ายบายแม่
มารวดมารวดเพิ่นอยากให้เซ็นเสื้อเพิ่นเซ็นเนี่ย
เจ้าหันหลังแต่ว่าจะหายเจ้าหลัง
กำลังหัน
กำลังหันกำลังหัน
กำลังหัน
มองแล้วหลังกันดี
กำลังหันแล้วเด้อ กำลังหันให้ลูกเขากับเขากับกำลังหันนี้เขาก็ได้
ว่าเก็บมาบอกไง
อวยอวยได้ยัง เอาอวยได้แล้วนะเอา
เออใช่กูลืมผิดนะเนี่ย ไปเดี๋ยวนี้
เอาไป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 
ลงไปเยอะ
ขยับพอขยับพอ ใกล้ไหน
จะสั่งไปกับนี่ในลูกจังเพราะแบบแต่เขาอยากถ่ายหน่อยคนงาม
คนงาม
อายอายแล้วกล่าวว่าตายอีกแล้ว จากความทรงจำที่เจ้า
หนังออกจะไปดูไหมเนี่ย วันที่เท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดกรกฎาคมมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตาม
ครับ สิบเจ็ดกรกฎาคมใครจะไปก็ไปกูไม่ไปครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นจะไปทำไม อะไรป้าจะให้ทิปเหรอครับ ขอความกรุณา
เพื่อนให้เพื่อนก็เรียกมึงหน้าตายอยู่เลย
ขอบคุณครับใครจะเจทับไหมครับ มีแฟนคลับของผมไหมครับที่สองท่านนี้ใช่ไหมฮะ มาปล่อยมาสิบห้าบาทก่อนเลยเร็ว
ดีใจนะครับพี่ดีใจ นะครับถือว่าพอกันนะครับในช่วงวันแรงงานนั้นอันนี้ เอฟ ซี จากญี่ปุ่น เอฟ ซี จากประเทศญี่ปุ่นนะจะเอออะไรประเทศญี่ปุ่นคุณทักทายพูดญี่ปุ่นได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ลองดูครับ
ญี่ปุ่น พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยใช่ไหม โซคุกะดะซุปเอ่อซุปหะโยโหปะคานิเสแล้วก่อนว่าสิ่งนี้ ไซโยนาระไซโยนาระ ครับ English โอเค
อันนี้
ภาษาอังกฤษ
พูดภาษาอังกฤษกันเลย
What's your name? Yumi. Okay, please speak loudly microphone. What's your name?
ยูมิค่ะ
Yumi. Okay, where you come from?
มาจากญี่ปุ่นค่ะ
ฮะ มาจากญี่ปุ่นนี่ก็ใช่ได้ปุ่น
เขาบอกเท่าไหร่บอกไว้ ขอโทษได้หลายเด้อเพราะว่าคุณพูดภาษาไทยได้ก็ไม่บอกผม ผมก็อุตส่าห์ไปพูดภาษาอังกฤษกับเขาบอกบอกเนี่ยก็มาตัวให้ผมว่า
เจ้าเสียวว่าเจ้ามาไทยหรือญี่ปุ่นหรือ
ภาษาอังกฤษคุณพูดได้ไหมล่ะเอาไหมผมสอนผมถามคุณได้ไหมเด็กผู้ชาย
บอย
เด็กผู้หญิง
girl
ชายโสด
ยังบอย
หญิงโสด
ยังไม่มีผัว
โอเค you you ทานข้าวแล้วใช่ไหม you ทานข้าวแล้ว you สวยมากเลย เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ปล่อยทิปมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ฉันก็จะเอาไปทำบุญเร็วเข้าเร็วเข้า
เออหากินง่ายพูด หากินง่ายพูด
you มียี่สิบไหม สะกิดเขาหน่อยลูกให้เขาเขาพกตังค์มาเท่าไหร่ เออยี่สิบ
ข้าว
โอเค
ดีด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว you ฉันพูดเล่นตลกกับแขกก็ต้องอำกันเล่นเฉยๆนะอ่ะปล่อยมาอีกสองร้อยส่วน
อวยพรเทศแหล่อวยพรในคนในเทศแหล่
เออเจ้ามาแต่ประเทศญี่ปุ่นมาตีหน้าตาเจ้ากะงามใจอะไรนะป้า อุ๋งอิงเลยครับอุ๋งอิงตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องสวยมากวันนี้แก้มเธอเนี่ยแก้มนี่นวลละออผิวผ่องขาเนี่ยโอ้โหขาอุ๋งอิงอยู่อย่างนี้เลยนะ อุ๋งอิงสั่งขาอยู่นะ โจ รองเท้าผมไปอยู่ที่นู่นเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว ฮัลโหล โอ้สิบเจ็ดสิบเจ็ดกรกฎาคมครับผมเข้าเข้าลงครับ ทั้งหมด เอส เอฟ Cinema แล้วก็
เมเจอร์ด้วย
ครับผมเยอะครับผมได้ได้เสียเหมาลงเจ็ดสิบรอบเลยครับโอ้โหโจ เสียเจียงของครอบครัวเหมาลงครับ ครับผมคุยกับเขาหน่อยครับ
คุยกับ เอ๊ะไอ้ทัวร์แล้ว อ่ะเบิ้งตัวอย่างภาพยนตร์ครับเรื่องขายอ้อสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับ
ยอมรับซะว่ามึงกับกู
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศกับภาพยนตร์ของคนอีสานครับภาพยนตร์หมอลำสร้างฝากไว้ด้วยครับ